พลังน้ำนมนะครับผม เบิ่ง ดูดเต้านั้นเต้านี้นมไหลเจี๊ยกเลยนะครับผม พลังน้ำนมแฮงหลายครับผม เบิ่งนะครับผม พลังน้ำนม ดูด ลูกงัวดูดอีกเต้าหนึ่งนะ ทั้งนี้น้ำนมไหลเจี๊ยก นมห่าวคักเลยครับผม สุดยอดอีหลีครับ พลังน้ำนมของแม่น้ำหวานนะครับผม นี่ ทั้งนั้นดูด ทั้งนี้น้ำนมไหลเจี๊ยกเลยนะครับผม เบิ่ง <laughs> น้ำนมไหลนะครับผม สุดยอดอีหลีนะครับผม พลังน้ำนมของเพิ่นแม่น้ำหวานนะครับผม เบิ่งนะครับ ปุ้ย นมห่าวพี่ครับผม หยดลงพื้นนี่ครับ เปียก เปียกเบิดครับผม หยดลงพื้น พลังน้ำนมเพิ่นอีหลีครับผม พุ้นนะครับผม เต้านมใหญ่แต่ลูกก็ดูดได้นะครับผม บ่แม่นดูดบ่ได้นะครับ ดูดได้นะครับผม เดี๋ยวเขาดูดเทื่อละเต้า เดี๋ยวปากเขาแข็งหรือว่าแข็งแรง เขาก็สิดูดได้เบิดเอง ก็เหี่ยวตามปกตินะครับผม แต่นี่น้ำนมไหลดีแฮงนะครับผม เบิ่ง โอ้ย พลังน้ำนมอีหลีนะครับผม มันก็ไหลออกเนาะ บ่ซั้นมันก็จะตึง ตึงแฮงเกินไปนะครับ ก็จะเฮ็ดให้มดลูก เฮ็ดให้เต้านมอักเสบได้นะครับผม นี่มันก็ลดอาการคัดตึงของเต้านมนะครับผม โอ้ย สะออนน้ำนมนะครับผม สะออนน้ำนมเพิ่นอีหลีนะครับ ยุย กับน้องน้ำหวานนะครับผม อ่ะ ผมสิจับให้กินอีกเต้าหนึ่งเนี่ย เพื่อเขาเจ้ามักเนี่ยนะครับผม <laughs> ดูดบ่ค่อยได้นะครับผม โอ้ สุดยอดพลังน้ำนมนะครับผม สุดยอดเลยพลังน้ำนมของแม่น้ำหวานนะครับผม ยังหยดติ๋งๆอยู่นะครับผม หยดติ๋งๆเลยนะครับผม โอ้ย มาอีกแล้วครับผม ไหลเจี๊ยกออกอีกแล้วครับผม น้ำหวานนี่เป็นงัวที่ให้ลูกค่อนข้างที่จะน้ำนมดีนะครับ น้ำนมหวาน ลูกก็จะอ้วนพีดีนะครับผม ใหญ่เร็วนะครับผม ของแม่น้ำหวานนะครับผม อันนี้ก็ได้โตแม่เนาะครับเนาะ ได้โตแม่ พันธุกรรมน้ำนมเขาก็จะดีนะครับผม นี่นะครับ เวลาเราเฮ็ดแม่พันธุ์ เราก็ต้องเลือกงัวที่มีน้ำนมหลาย น้ำนมดี ลูกก็สิอ้วน ก็สิใหญ่ไวนะครับผม อันนี้ก็เป็นเทคนิคการเลือกงัวนะครับผม ว่าจั่งใดจั่งสิได้แบบลูกงาม กะเบิ่งเนี่ยครับ เวลาเห็นลูกคลอดน้ำนมหลาย ลูกงาม ลูกอ้วน ก็สิเฮ็ดให้น้ำนมดี ลูกอ้วนแม่จ่อยนี่บ่มีปัญหานะครับ แต่ว่าคันแม่อ้วนลูกจ่อยนี่คือบ่ควรเอามาเฮ็ดแนวนะครับผม แสดงว่าน้ำนมบ่ดี น้ำนมบ่หวานนะครับผม ก็สิเฮ็ดให้อัตราการเจริญเติบโตของลูกบ่ดีนะครับผม โอเคนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรอินดี้วิถีชนบทให้ผมแหน่เด้อครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ